สายบุญจะถูกจับ ไผน้อเว้าคำนี้ ตาป๋อง เว้าเลย ตาป๋องนี่ล่ะเว้าอะนะ ก็บอกแล้วว่า มันจะก่อนสงกรานต์นะ มันจะก่อนสงกรานต์ เจ้าสิเป็นแฟนคลับตาป๋อง หรือเจ้าสิเป็นเมาของสายบุญก็แล้วแต่เด้อ สิบอกให้ สิบอกให้เลย ว่าก่อนสงกรานต์มาถึงแน่นอน ถ้าก่อนสงกรานต์เขาบ่มีหยังเกิดขึ้น เฮาก็สิมาเว้าว่ามันเป็นหยังนะ เฮาก็สิรับผิดชอบจากการเฮ็ดทำยูทูบเรื่องสายบุญอยู่ซุมื้อนี่ มันว่าสิเอาอาหารเม็ดไปให้เฮากิน เฮาก็สิกินคือความมันว่าล่ะ มีผู้ใดว่าเว้าสอยเฮาอยู่เมื่อวานสองสามมื้อนะ เขาบ่มีปัญหาดอก ผู้ใดเว้าว่าสายบุญมีปัญหา เขาสิเอาอาหารเม็ดมาเลี้ยงเจ้าเด้อพ่อใหญ่ว่าซั่น เอามาโลด กูสิกิน คันสงกรานต์นี่ คันสงกรานต์นี่นะ มันยังลอยนวล มันยังฉลองสงกรานต์แตกตึงๆ กันอยู่น่ะ ส่งอาหารเม็ดมาจากประเทศลาวโลด กูสิกินนะ นั่นล่ะ กะความนั่นล่ะ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผม ไม่ว่า FC ผมหรือว่า FC สายบุญสายบาปนะครับผม FC บ่าวเตียงทองหรือว่า FC ลุงผู้เฒ่าเล่าให้ฟังนะครับผมเนาะ คือผมก็หายไปนานแล้วเรื่องลุงแมงป่องเนี่ยนะ พอดี FC มาคอมเมนต์ถาม ว่าลุงแมงป่องอย่าลืมกินนะ อาหารหมานะ ว่างั้นนะ ที่จริงนะผมทำคลิปไปแล้วเนาะ เรื่องทวงอาหารหมาเนี่ย เนาะ ผมก็อยากจะพูดเหมือนกันแหละ ทีนี้มันเลยสงกรานต์มานานแล้ว เดือนนี้เดือนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดือนที่ 3 แล้วนะ วันที่ 10 แล้ว ก็ไม่เห็นมีวี่แววลุง ลุงจะว่ายังไงกับผมเนี่ยลุง ฮะ <laughs> ลุงจะว่ายังไง เฉยตุยเลยนะเดี๋ยวนี้ ลุงต้องทำตามสัญญานะ ลุงต้องมาออกขอโทษ ต้องไปรับเตียงทองแล้วก็ปูพรมอย่างที่ลุงพูดนะ นะ ลุงว่ายังไงเนี่ย ฮะ นะ อาหารหมาก็ไม่กิน อะไรก็ไม่กิน อะไรก็ไม่เอาสักอย่าง เอาแต่พูดอย่างเดียว พูดเรื่องคนอื่นเนี่ย ฮะ โอ้ย ตาย เชื่อถือไม่ได้อย่างนี้นะ ผมท้ากินอาหารหมาสองสามครั้ง ท้าก็เงียบกริบเงียบกริบนะ แต่บอกว่า โอ้โห ว่าศักดิ์ศรีว่างั้น แกบอกนะลุงว่า จริงไหมลุง ไหนลุงบอกว่าลุงศักดิ์ศรี มีศักดิ์ศรีอ่ะ นะ ทำไมลุงเป็นคนอย่างนี้ ฮะ ลุงแมงป่อง ฮะ ไหนว่ามีศักดิ์ศรี ตายแล้วอย่างนี้ โอ้ย นะ ลุงต้องทำตามที่พูดนะ ถึงไม่กินอาหารหมา ลุงก็ต้องมาออกขอโทษบ่าวเตียงทองนะ เพราะลุงไปใส่ร้ายป้ายสีเขาเยอะแยะเลย เขาเสียหาย ไม่ใช่ว่าอะไรหรอก ถ้าเป็นอยู่เมืองไทยนะ ลุงโดนฟ้องไปแล้ว ยังมีอีกสายบุญสายหนึ่ง ผมอยากให้ลุงไปพูดให้เขาจังอะ เลาะตลาดตะลีอะ คนไทยเหมือนกันนี่ลองดูดิ นะ เลาะตลาดตะลีอะ ตาแม็กอะ ผมอยากให้ลุงไปสะกิดดูนะ นะ แม่ลุงนี่ ลุงนี่ไม่มีสัจจะเอาซะเลยเนี่ยนะ พูดตรงๆ เลย ไม่มีสัจจะเอาเลย เป็นคนเฒ่าคนแก่แล้ว แต่ FC ผมเนี่ยเขาด่าลุงนี่เละเลย แต่ผมไม่อยากเอามาพูดหรอก เขาพูดอย่างงู้นอย่างนี้เนาะ ให้ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน พูดแบบเจ็บๆ อะ แต่ผมก็ไม่อยากอันนี้ลุงสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่พอดี FC ขอมาอีก ที่จริงผมไม่อยากทำเมื่อละคลิปเกี่ยวกับลุงอะ เหมือนลุงจะมีค่าเกินไปนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมมาเกาะกระแสลุงอีกนะ ไม่ได้เกาะหรอก เอาคำพูดลุงอะไรมาพูด มึงเอาคลิปกูนี่มายืนยันว่ากูนี่พูดจริงทำจริงใช่ไหม ลุงพูดอย่างนั้น ผมก็เลยทำตามนี้แหละ คำขอร้องจาก FC นะ แค่นี้เลยลุงนะ ฝากถึงด้วยนะลุงนะ ลุงออกมาตอบโต้ผมสักคลิปเดี๋ยว โอ้ บอกว่า โอ้ หลานเอ้ย ลุงนี่ยอมแล้ว ยอมแล้ว ลุงผิดแล้ว ให้อภัยลุงเถอะ เออ ผมก็จะยกโทษให้ โอเคนะลุงนะ แต่ลุงอย่าแถไปเรื่อย ขอให้มันจบแค่นี้นะลุงนะ นะ โอเคนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม